ตัวใหญ่ๆเลยนะ ไม่ใช่ตัวเล็ก ใหญ่กว่าช้อนอีก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel สัญญาว่าจะไป ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เราจะไปเที่ยวพักผ่อนกันแล้วก็หาของอร่อยทานกัน จะเป็นร้านที่เราคิดว่าทานแล้วถูกปากเรานะครับ จะเป็นร้านที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยทราบว่ามีอยู่ภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันร้านแรกครับที่ร้านซี่โครงปานตั้งอยู่ที่อำเภอปรานบุรีครับ ร้านนี้เป็นร้านที่เปิดตั้งแต่ช่วง แปดโมงเช้าครับถึงบ่ายสอง เป็นร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งครับที่ใครๆมาที่อำเภอปรานบุรีแล้วต้องแวะมาทานกันครับ อาหารที่แนะนำคือเป็นข้าวซี่โครงหมูอบซีอิ๊วครับ แล้วก็ราดหน้าซี่โครงหมูครับ
เพิ่มค่ะ
อ่าวันนี้ครับเรามาทานร้านซี่โครงปลานะครับ เรามาทานกันช่วงช่วงเช้าครับ ร้านเปิดประมาณแปดโมงถึงบ่ายสองนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ่อราดหน้าเนี่ยราดหน้าเริ่มมีขายคือตอนสิบโมงนะครับ
สำหรับอาหารที่สั่งมาเป็นชุดนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็จะมีเป็นข้าวหนึ่งจาน แล้วก็มีซี่โครงหมูหนึ่งถ้วย อันนี้เราสั่งมาเพิ่มไปอีกหนึ่งชามครับ
อ่าซี่โครงที่นี่นะครับ อ่าต้มจนนุ่ม ร่อนง่ายครับครับรสชาติอร่อยครับ เนื้อที่นี่ครับนุ่มมากครับต้มจนเปื่อยครับร่อนง่าย ร่อนจากกระดูกเลย
อีกร้านที่เราขอแนะนำนะครับ เป็นร้านของฝากครับที่ คลองวาน คือร้านเจ๊น้อยของฝาก ร้านนี้มีก็หลากหลายครับ มีทั้งปลาหมึกแห้งครับ มีกุ้งแห้ง มีผลิตภัณฑ์อบแห้งที่ทำจากอาหารทะเล มีของแปรรูปทั้งกะปิ น้ำปลาครับ นอกจากนี้ก็ยังมีของให้ทานเล่นครับ อันนี้เป็นสับปะรดกวนนะครับ ที่พักคืนแรกของเราที่ครับคือที่ อันนิกาบูติกคลองวานครับ ตั้งอยู่ในตำบลคลองวาน อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่พักของที่นี่นะครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายมากครับ แล้วก็ห้องพักเนี่ยกว้างกว่าห้องพักปกติทั่วไป
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราพักกันที่อันนิกาคันทรีรีสอร์ทอยู่ที่คลองวานนะครับ ตรงอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เราจองเป็นห้องซูเปอร์เรียนะครับ ก็ขนาดสองคนแล้วก็เสริมเตียงหนึ่งห้องมาดูห้องน้ำนะครับข้างใน ห้องน้ำก็เป็นสุขภัณฑ์มาตรฐานครับ ก็มีส่วนเปียกส่วนแห้ง แยกมีเป็น shower มีน้ำอุ่นครับ
ออกมาด้านหน้าโรงแรมครับ ด้านข้างครับก็จะติดกับร้านอาหารเลยครับ ใกล้ๆกันที่เราขอแนะนำเลยคือ ร้านส้มตำคลองวาน ร้านนี้เรามาทานกันเป็นครั้งที่สามครับ เป็นร้านที่แนะนำของที่คลองวานเลย อาหารที่นี่สดอร่อยราคาไม่แพง เราสั่งมาครับก็มีลาบกุ้งสดตำไทยใส่ปู น้ำตกคอหมู แล้วก็หมูย่าง แล้วก็ไก่ทอดเลยครับ ห้ามพลาดเลย
นี่ลาบกุ้งสดนะคะ ดูกุ้ง ตัวใหญ่ๆเลยนะ ไม่ได้ตัวเล็ก ใหญ่กว่าช้อนอีกนะ แล้วก็ที่สำคัญรสชาติอร่อยค่ะ เพราะว่าอันนี้เรามากินเป็นครั้งที่สาม ให้เทียบดูนะคะ กุ้ง ใหญ่กว่าช้อนอีกนะ คำเดียวเลยนะ อืม
ช่วงเย็นนะครับเราก็ออกจากที่พักมาทานร้านอาหารริมทะเลกันที่คลองวานตรงร้านครัวลุงตาครับ
วันนี้เราทานอาหารเย็นกันที่ครัวลุงตานะครับ อยู่ที่คลองวาน เราสั่งมาสี่อย่าง อันนี้จะเป็น ปลา
เนื้อปลาทรายทอดกระเทียม
ปลากระเทียมอ่ะแล้วก็ นี่จะเป็น หมึกผัดไข่เค็มครับ แล้วก็จะเป็นทอดมันปลากาย ส่วนนี้ก็จะเป็นทะเลผัดผงกะหรี่ สี่อย่าง
ชิมนะคะ นี่อาหารที่เขาแนะนำ หมึกผัดไข่
เค็ม
ผัดไข่เค็ม อืม อันนี้ทะเล
ผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่ดูกุ้งสิคะ
ดูกุ้งนี่ดิอื้อหือ
ดูกุ้ง
นี่ปลาทรายทอดกระเทียม
เนื้อดูกรอบมากเลยอะครับ
ยอมรับอย่างนะผัดปลาหมึกไอไข่เค็มเนี่ย ปลาหมึกเขา เด้งดึงๆมันอร่อย
สดมาก
สดสดจริงๆ
จากนั้นเราก็กลับมาที่พักครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ
อาหารเช้าครับของที่พักอันนิกาบูติกนะครับ เช้านี้ก็จะเป็นกาแฟข้าวต้มปาท่องโก๋แล้วก็ผลไม้ครับ มาเสิร์ฟให้ถึงที่ห้องพักเลยครับ
อีกร้านที่เราขอแนะนำนะครับ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านคลองวานเลย คือร้านเจนา ร้านนี้จะขายทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นี่ร้านเจนานะครับ เราสั่งเป็นบะหมี่ปูครับ แล้วก็บะหมี่หมู
อันนั้นเส้นเล็กครับ
เรียกเอาเส้นหมู แล้วก็มีกะเพราปูนะครับ แล้วก็ข้าวผัดปู ร้านนี้อยู่ที่คลองวานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เนี่ยบะหมี่ปูครับปูเยอะเลย พอดีใส่เครื่องปรุงไปก่อน แวะซื้อถั่วนะครับ เอาไปให้ข้างแว่นนะครับ ที่ร้านมะลิพันธ์ตรง คลองวานนะครับ
จากคลองวานครับเราก็เดินทางเข้าสู่กองบินห้าอ่าวมะนาวครับซึ่งสามารถเข้าได้สองทาง แล้วก็ทางด้านคลองวานครับ เข้ามาก็จะเป็นทางเลียบชายทะเลครับ เข้ามาเนี่ยขวามือก็จะเป็นทะเล ซ้ายมือก็จะมีกิจกรรมให้เลือกทำครับ มีทั้งขี่ เอ ที วี ยิงเป้าเล่นเกม หรือว่าแต่ให้อาหารสัตว์ครับ
แล้วแล้ว
ที่อ่าวมะนาวครับเหมาะมาพักผ่อนแล้วก็ท่องเที่ยวครับ หาดทรายสวยแล้วก็บรรยากาศดีครับ เป็นเขตพื้นที่ของทหารแต่ว่าเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาพักผ่อนได้ครับ
เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนครับ คืนนี้เราพักกันที่บ้านฟ้าชมคลื่นหนึ่ง ที่อ่าวมะนาวภายในกองบินห้า
บ้านฟ้าชมคลื่นหนึ่งครับ อยู่ในกองบินห้าอ่าวมะนาว จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาพักได้นะครับ สามารถติดต่อได้ครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างเลยครับ ที่พักของนี่ก็มีหลากหลายครับ มีทั้งส่วนที่เป็นห้องพักแบบโรงแรม เป็นเรือนแถว ตามที่เห็นเลยครับ
เราพักกันที่ห้องสามศูนย์หนึ่งครับ วันนี้เราพักกันที่บ้านฟ้าชมคลื่นอาคารหนึ่ง ภายในกองบินห้าอ่าวมะนาวนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับ ห้องพักที่เราจองจะเป็นห้องซูพิเรียนะครับ แล้วก็เราเสริมเตียง ห้องเนี่ยจะหันหน้าเข้าหาทะเลเลยจะไม่ค่อยมีอะไรบังวิวจะเนี่ย ติดทะเลเลยครับ ดีเลย อาคารหนึ่งจะมีสระว่ายน้ำนะครับ อยู่ด้านหน้าเลย แล้วก็จะไม่มีต้นไม้บังมากครับ ถ้าด้านซ้ายมือก็จะเป็นเขาล้อมหมวกครับ เดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำก็จะเป็นทั่วไปครับ มีแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง มีเป็น shower เครื่องทำน้ำอุ่นสุขภัณฑ์ครบ มีน้ำอุ่น ตู้เย็นที่นี่ให้เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ครับกว่าทั่วไป ใช้ของได้เยอะ
บริเวณด้านหน้าของโรงแรมนะครับ ออกมาก็จะเจอกับหาดอ่าวมะนาวครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีคนออกมาเล่นน้ำทะเลกัน
อาคารฟ้าชมคลื่นหนึ่งนะครับ ส่วนนี้เป็น เหมือนเรือนแถวเป็นอาคารสาม ส่วนอาคารสองอยู่ถัดไปตรงนู้นนะครับ ครัวฟ้าชมคลื่นครับ ที่ทานอาหารเช้าแล้วก็อาหารตอนเย็นมาสั่งทานได้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นอาคารฟ้าชมคลื่นสอง
สำหรับเย็นนี้นะครับ เราฝากท้องกันที่ครัวฟ้าชมคลื่นของที่นี่ครับ อาหารที่เราสั่งมาก็จะมีปลากระพงทอดครับ มีข้าวผัด มีกุ้งซอสมะขาม แล้วก็หมึกนึ่งมะนาว ทานข้าวเสร็จครับ เราก็เดินกลับที่พัก บรรยากาศที่นี่ครับ เงียบสงบ เหมาะกับการมาพักผ่อนจริงๆ เช้านี้นะครับ เราตื่นเช้ามาก็เดินออกมาไปด้านข้างครับ ไปที่ครัวฟ้าชมคลื่นเพื่อทานอาหารเช้ากัน ราคาที่พักของที่นี่คือรวมอาหารเช้าด้วยนะครับ อาหารเช้าที่นี่ก็จะเป็นลายบุฟเฟ่ครับ มีทั้งข้าวต้มทะเลนะครับ แล้วก็มีเป็นข้าวพร้อมกับข้าว มีไส้กรอกให้ มีลายสลัดนะครับ แล้วก็มีไข่ดาวให้ มีขนมปัง แล้วก็เครื่องดื่ม ทั้งน้ำเปล่า น้ำส้ม กาแฟครับ
ครับเช้านี้หลังจากเราทานอาหารเช้าแล้วที่บ้านฟ้าชมคลื่นนะครับแล้วก็เดินทางจากที่บ้านฟ้าชมคลื่นเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันออกไปทางด้านขวานะครับ ไป ชมค่างแว่นครับ ตรงเขาล้อมหมวกนะครับ
จากที่พักเราขับมาที่เขาล้อมหมวกครับซึ่งอยู่ไม่ไกลกันซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของค่างแว่นขับมาไม่นานก็ประมาณห้านาทีได้ครับ บริเวณเขาล้อมหมวกครับจะเป็นที่อยู่อาศัยของค่างแว่นถิ่นใต้ครับ กิจกรรมที่เขาล้อมหมวกก็มีสองอย่างครับคือเดินขึ้นเขาล้อมหมวกด้านบนหรือว่ามาให้อาหารค่างแว่นซึ่งอยู่บริเวณด้านล่างจำนวนมากครับ ค่างแว่นที่นี่ครับเป็นมิตรกับทุกคนครับแนะนำว่าให้เตรียมอาหารมาให้ก็คือจะมีพวกถั่วพวกผลไม้ครับ
ใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นเออเออเออสองมือเลยเออ เอาเลยอ่ะ มาลงมาเร็วเร็วลงมาเร็ว
ไม่หมด ให้กิน ปลาเลีย แม่ดูสิ ดูดูตีสนิทเลยตีสนิทฉันเลยเนี่ยแหม ประจำเลยโอ้โห
<laughs>
ดู
เอาอีกไหม
ขอยัง
มีถั่วไหม
ขอยังเราอ่ะ โอ้โหเล่นซะแหม่เต็มเลยอ่ะเอาเอาเอา
ค่างแว่นที่นี่อยู่กันหลายจุดครับอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดที่อยู่ตรงใกล้ๆห้องน้ำแล้วก็ริมทะเลครับ
จับมือไว้ <laughs>
จับมือไว้แล้วกินให้หมด
งับ งับ
จับมือไว้แล้วกินให้หมด
อีกจุดหนึ่งครับจุดนี้คือจุดทางขึ้นเขาล้อมหมวกครับ
ตัวแม่ สีอุ้มลูกสีเหลืองนะครับแต่พอโตขึ้นแล้วถึงจะเป็นสีเทาดำนะครับ
จากนั้นเราก็เดินทางไปที่อำเภอปราณบุรีครับแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูร้านช้อนทองกอบัวครับ จุดเด่นของที่ครับคือลูกชิ้นหมูแล้วก็สามารถเลือกซื้อของเป็นของฝากได้ครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวร้านช้างทองกอบัวนะครับ วันนี้ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาโดยชามก่อนก็มีทั้งเส้นเล็ก แห้งที่จัมโบ้ส่วนนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำลูกชิ้นใส่ไข่ ส่วนนี้ก็บะหมี่แห้งครับ หมูแดง แล้วก็ใส่ลูกชิ้นด้วย
เดินทางมาต่อครับมาหาขนมทานกันอยู่ครับที่ตรงปากน้ำปาน อ่านี่ครับขนมกล้วยทอดนะครับปากน้ำปาน แล้วก็ใกล้กันก็จะมีร้านขนมถ้วยตะไลนะครับ ร้านแรกครับแนะนำขนมถ้วยตะไลคุณยายชบา ร้านนี้ขนมทำกันสดๆครับชุดละยี่สิบบาท อีกร้านที่ขอแนะนำครับคือร้านกล้วยทอดครับอยู่กันไม่ไกลครับ กล้วยทอดที่นี่หอมหวานกรอบมันอร่อย ต้องมาทานครับ เราเดินทางมาที่ถนนปากน้ำปานครับ เข้าสู่ที่พักของเราในวันนี้คือที่ Backcut Home Resort ที่พักของที่นี่มีจำนวนหลายห้องครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นที่พักอยู่ล้อมรอบกับสระว่ายน้ำ ด้านหนึ่งก็จะเป็นทะเลครับ
ครับสำหรับคืนนี้เราพักกันที่ปรานบุรีนะครับที่ Backcut Home Resort เราจะเป็นห้อง Family Room นะครับสามคน ก็ดูห้องกันครับ ห้องจะกว้างมากประมาณ สี่สิบ up ตารางเมตรนะครับ ภายในก็จะมีเป็นทีวีตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีแอร์ มีตู้เสื้อผ้า ดูวิวด้านนี้ก่อนดีกว่าครับ วิวก็จะติดกับสระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นทะเลติดทะเลครับ หาดปรานบุรีเลยนะครับ อ่ะมาดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำก็จะมีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งปกติครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำค่อนข้างกว้าง
ช่วงเย็นเราก็ขับรถออกมาเข้าสู่ที่ถนนคนเดินปากน้ำปานกันครับ ถนนคนเดินที่นี่ครับเปิดช่วงเย็นนะครับ ก็มีร้านค้าให้เลือกหลากหลายครับทั้งอาหารทะเลเครื่องดื่มครับ สามารถซื้อมาทานกันบริเวณด้านข้าง หรือว่าจะกลับไปที่พักก็ได้ครับ
สี่ไม้ค่ะ
สำหรับที่พักของแบ็คคัทที่เราจองมานะครับจะเป็นราคาห้องพักรวมกับอาหารเช้าอาหารเช้าของนี้ก็จะเป็นร้านบุฟเฟ่ทั้งแบบเป็น เอ บี เอฟ มีทั้งกับข้าวข้าวผัดนะครับแล้วก็มีทั้งเป็นน้ำซุปน้ำแกง เป็นข้าวต้มมีสลัดแล้วก็ผลไม้ หลังจากเช็คเอาท์เราก็มาต่อกันที่ตลาดปากน้ำปานครับมาเลือกซื้อของฝากแล้วก็มาแวะร้านนี้ครับแม่ผ่องศรีปากน้ำปานร้านนี้แนะนำครับคือทอดมันแล้วก็ขนมจีนอร่อยมาก
อันนี้เป็นรวม
รวมทอด
รวมแม่ของสี อันนี้ขนมจีนน้ำยาปู
นอกจากร้านแม่ผ่องศรีแล้วครับบริเวณตรงข้ามใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีทั้งร้านของฝากร้านอาหารอีกหลายร้านครับ อีกที่หนึ่งครับที่ไม่ควรพลาดเลยถ้ามาที่ปราณบุรีครับคือจุดเช็คอินที่ต้นตาลสามต้น จากนั้นแล้วก็เดินทางเข้าสู่หัวหินครับเรามาแวะกันที่ร้านขนมปังฝรั่งเศสที่เป็นร้านดั้งเดิมตั้งอยู่ที่ริมถนนเพชรเกษมเลยครับ ร้านขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยเป็นร้านที่ขายพวกเบเกอรี่ขนมปังเค้กนะครับรสชาติดีราคาไม่แพงเป็นร้านแนะนำครับถ้ามาหัวหินแล้วห้ามพลาดเลย สำหรับที่หัวหินนะครับ คืนนี้เราพักกันที่โรงแรม บี ทู Premier หัวหินครับ
สำหรับคืนนี้นะครับเราพักกันที่หัวหินเราพักที่โรงแรม บี ทู Premier หัวหินครับเป็นห้องที่นอนได้สามคนนะครับ มาดูข้างในครับ ครับก็จะมีเป็นเตียงใหญ่ครับหกฟุตนอนได้สองคนแล้วก็จะมีเตียงด้านบนอีกเตียงหนึ่งครับคนที่สาม ก็ห้องนี้จะเป็นห้องซีวิวจะ เห็นทะเลไกลๆนิดนึง อันนี้ก็ตกแต่งดีกว่าทั่วไปนะครับเป็นออกโทนสีขาวก็จะมีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมีเครื่องทำน้ำอุ่น สุขภัณฑ์ครบ
เดี๋ยวนี้เรามาทานอาหารกันที่ร้านเจ๊เขียวซีฟู้ดครับ ตั้งอยู่ที่เขาตะเกียบ ร้านนี้เป็นร้านดั้งเดิมของที่หัวหินครับ ตั้งอยู่ริมทะเลเลย แล้วก็อาหารสดอร่อย ราคาไม่แพง เป็นร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งครับ ด้านในของร้านก็จะติดกับทะเลเลยนะครับ ถ้าไปทางด้านขวาเห็นไกลๆครับ นั่นคือเขาตะเกียบครับ อาหารที่เราสั่งมาครับก็จะมีปูนิ่มทอดกระเทียมเอ็นหอยผัดฉ่านะครับ
เอ็นหอยผัดฉ่าใช่ไหม
ส่วนถัดไปก็จะเป็น
อันนี้หมึก
หมึก
หมึกไฟเขียวก็เขียวไอ้เขียวที่ว่านี่ก็คือหมายถึงซอสฝา
ไฟเขียวก็คือหมึก ผัดซอสฝาเขียวครับ
ปลาเขียว
เขียว
แล้วก็อีกจุดหนึ่งมาก็จะมี
นี้ต้มยำ
ต้มยำ
ทะเลน้ำใส
ทะเล น้ำใส แล้วก็ปลาทรายทอดกระเทียมครับ เช้าวันรุ่งขึ้นครับ หลังจากเช็คเอาท์เราก็เดินทางกลับครับ เรามาแวะกันที่ร้านขนมปังฝรั่งเศส สาขาชะอำ ร้านนี้จากหัวหินมาอยู่ก่อนถึงชะอำนะครับ ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่บริเวณกว้าง แล้วก็ที่จอดรถสะดวกครับ สามารถเลือกซื้อของก็กลับไปเป็นของฝากที่บ้านได้ อีกจุดหนึ่งที่เราแวะครับคือที่ตลาดเทศบาลชะอำซึ่งอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าหาดชะอำนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นขายพวกอาหารสดพวกอาหารทะเลครับ แล้วก็มีร้านที่รับทำอาหารทะเลประกอบให้เลยครับ จากชะอำครับเราก็แวะกันที่อำเภอท่ายางก่อนกลับครับร้านนี้เราแนะนำเลยครับผัดไทยท่ายางร้านดั้งเดิมขึ้นชื่อของที่อำเภอท่ายาง ผัดไทยของที่นี่นะครับจะใส่กระหล่ำปีด้วยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยครับคือลูกชิ้นทอดที่นี่อร่อยมากครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดทริปของเราครั้งต่อไป สัญญาว่าจะไปครับ